เวลาจอยจะแบบนัดเจอกับคนน่ะ หรือจะทำงานอะไรก็ตามอ่ะ มันเป็นเรื่องบททดสอบของหลายๆคน ตอนจัดงานล่าสุดปี สองพันยี่สิบอ่ะ มันเป็นปีที่แบบเหมือนกับคัดคนเรื่อยๆ เพราะว่ามันเกิดโควิด และสุดท้ายคนที่มาเหลือประมาณไม่ถึงสิบคน มันไม่ใช่ง่าย ถ้าคุณเจอจอยได้ในโลกแห่งความเป็นจริงเมื่อไหร่ คุณสบายใจได้เหอะ ชีวิตคุณน่ะมันแบบ ปาฏิหาริย์เกิดแน่ เพราะว่าคนอย่างจอยไม่ได้เจอง่ายๆ จอยอธิษฐานแรงที่จอยไม่ออกไปเจอใครง่ายๆ เพราะจอยอธิษฐานว่าถ้าไม่สำคัญจริงจอยจะไม่เจอ จอยต้องการเจอ เหตุการณ์ที่สำคัญเท่านั้น คนที่สำคัญเท่านั้น และคนที่แบบจำเป็นต้องเจอเท่านั้น นอกนั้นจอยจะไม่เจอ เพราะฉะนั้นคุณจงไม่เห็นจอยแบบออกไปไหนเลย หรือไปเจอแบบพร่ำเพรื่อ ถ้าจอยจะเจอใครอ่ะ ขอให้คนคนนั้นเป็นคนที่สำคัญมากๆ แต่คนนั้นน่ะจะต้องเป็นคนที่จอยจะต้องเจอเขา และจะต้องแบบทำงานกับเขาบางสิ่งบางอย่าง มนุษย์ควรที่จะอยู่กับคนที่ส่งเสริมกันละกัน เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่แบบการแค่บวงสรวงครึ่งชั่วโมงอะ เนี่ยมันคือการที่เราจะอยู่กันตั้งแต่วันนี้วันที่สองถึงวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์มันจะเป็นระยะเวลาแบบเดือนกว่าๆที่เราจะพูดเรื่องขยายฐานบารมีนะ แล้วก็แบบเตรียมตัวเตรียมใจล้างตัวเองก่อนเจอมาดามจอย สนุกจะตาย บางคนก็ถามว่าจะเอาอะไรไปไหม บางคนก็เตรียมดอกบัว บางคนก็เตรียมพวงมาลัย บางคนก็เตรียมขนม บางคนก็เตรียมอยากจะเตรียมมันก็เตรียมไงถูกป่ะ อยากให้มีเขาเรียกว่าอยากให้เกิดสังคมพลเมืองชั้นที่หนึ่งเกิดขึ้นในช่วงระหว่างที่รอ รอที่จะเจอกันในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์อยากให้เพื่อนๆได้เป็นเพื่อนกัน โตไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบเจ็ดอยู่ด้วยกัน ใครมาฟังไลฟ์ได้ก็มา แต่อย่างที่บอกว่าสามวันจะจะไม่มาไลฟ์นะ จะให้พวกคุณทุกคนไปสวดมนต์นั่งสมาธิขอขมากรรม คือวันโกน วันพระ แล้วก็วันหลังวันพระ ให้แบบเหมือนกับกรรมฐานสามวันสองคืนน่ะ วันที่สิบเจ็ดกุมภาจะเป็นวันไปเปิดประตูศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เราจะไปให้คุณขอพร ให้ขอคำอธิษฐานและคำอธิษฐานเนี้ยนะ ขอเวลาหกโมงครึ่งถึงเวลาเจ็ดโมง เพราะฉะนั้นเก็บไว้เลยนะ สี่สิบกว่าวันที่รอก็เก็บแต้มบุญ เก็บแต้มบุญ อัดแต้มบุญขยายฐานบารมี อัดแต้มบุญแต่ไม่ขอ เพราะว่า ลูกสะสมบุญบารมีมาสี่สิบกว่าวัน วันนี้แหละวันที่ลูกจะขอพรจากศาลเจ้าพ่อหลักเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งประเทศไทย ลูกขอให้ตัวเองรวยภายในหนึ่งปี เห็นภาพชัดใช่ป่ะ ยังไม่ต้องขออะไร ยังไม่ต้องอยากได้อะไร เก็บแต้มบุญไว้ สร้างบารมีเยอะๆ เก็บไว้เยอะๆ ช่วงนี้เจ๊ก็จะพยายาม แล้วก็ให้ทุกคนแบบเออ มีความสุข ดังนั้นการที่เราจะได้เจอกันในวันนั้นน่ะ จะอยากให้ทุกคนทุ่มเทในวันนี้นะ ทุ่มเทตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วก็ตั้งใจสร้างบารมีให้เยอะๆ แล้วก็อยากให้เหมือนแบบวันนั้นน่ะ เมื่อจอยไปสมมติจะเจอทุกคนแล้ว จอยอยากขนลุกเพราะบารมีพวกคุณ จอยอยากให้พวกคุณพลิกชีวิตเหมือนแบบขอขมาทุกวันเป็นเดือนใช่ป่ะ เหมือนแบบบำเพ็ญอ่ะ แล้วมันพอมันถึงจุดที่แบบจะไปถึงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็เท่ากับพวกคุณ ออกจากแบบ ปากเขวอะ แล้วคุณเดินขึ้นมากำลังขึ้นสู่ประตูสวรรค์อะตรงศาลเจ้าพ่อหลักเมือง แล้วคุณกำลังจะขอพรข้อเดียวให้ขอข้อเดียวนะเก็บแต้มบุญเยอะๆเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจออะไรกันบ้างเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรแล้วจอยเป็นคนที่อธิษฐานแบบโหดมาก จอยไม่ยอมให้ตัวเองอะ ทำอะไรที่จอยไม่อิน แม้กระทั่งพิธีบวงสรวงครั้งนี้เชื่อเลยดิว่ามันใหญ่แน่นอนมันจะเป็นพิธีที่สำคัญมากๆต่อชีวิตจอยและชีวิตอีกหลายๆคน ดังนั้นคนที่ร่วมสร้างพิธีนี้ด้วยกันน่ะ พวกคุณคือส่วนหนึ่งของพิธีกรรมนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ตามชีวิตพวกคุณจะต้องดีขึ้นภายในหนึ่งปีจอยเชื่อนะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องเตรียมงานให้กับพวกเราวันนั้นนะแล้วทุกคนที่ไปจะต้องเป็นคนที่ถูกกำหนดช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์มันเป็นช่วงที่จอยไปอยุธยาแล้วก็ไปวัดสแก หลวงปู่ดูใช่ป่ะ แล้วจอยก็ดูละครที่เกี่ยวกับแบบเรื่องโบราณเกี่ยวกับอยุธยาใช่ไหม มันมีคำหนึ่งในละครอ่ะปู่โสมเฝ้าทรัพย์อ่ะ เขารอผู้มีบุญบารมีที่จะมากอบกู้ กรุงศรีอยุธยา มากอบกู้ประเทศชาติ และเขาก็จะให้ทรัพย์กับคนเหล่านั้นแล้วการที่จอยอยู่ๆอ่ะเกิดความรู้สึกอยากจะทำพิธีบวงสรวง ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ใกล้กับวัดพระแก้ว แปลว่า เขาคงเรียกให้จอยตามคนมีบุญญาธิการไปกู้ชาติกู้แผ่นดิน และท่านก็จะให้ทรัพย์ ไปสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็สร้างแผ่นดิน จะเชื่อว่าคำอธิษฐานของจอยมันจะเป็นว่า วันนี้ ลูกมาตรงนี้พร้อมกับคนที่รักชาติ รักแผ่นดินและพวกเขาเหล่านี้เป็นผู้มีบุญญาธิการลูกมั่นใจว่าคำอธิษฐานของลูกส่งให้คนเหล่านี้มาที่นี่ ในวันนี้ข้าพเจ้า ตัวแทนของสามสิบเอ็ดภพภูมิขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลจักรวาลมาเป็นพยานในการ ขอพรให้กับคนกลุ่มนี้ขอให้คนกลุ่มนี้ ประสบความสำเร็จ และร่ำรวยอย่างรวดเร็ว เพื่อที่พวกเขาทั้งหมด จะได้ ช่วย แผ่นดิน จอยรู้อยู่แล้วมันจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะจอยเห็นภาพเลย ว่าคนที่ไปทั้งหมดอ่ะจะต้องเป็นคนที่มีบุญญาธิการปู่โสมจะให้ทรัพย์กับคนที่มีบุญญาธิการเท่านั้น เขาจะไม่ให้กับคนชั่ว คนที่ขายแผ่นดินดังนั้นถ้าคุณไปในวันนั้นอ่ะ คุณก็จะต้องใช้เวลา ในการสร้างบารมี คุณต้องเป็นคนที่รักแผ่นดินคุณต้องเป็นคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คุณจะต้องเป็นคนที่ปฏิบัติในระดับหนึ่งแล้วคุณถึงอยากจะมาถ้าสิ่งที่จอยพูดอ่ะ มันเป็นสิ่งที่คุณเป็นอ่ะแสดงว่าเขาให้จอยไปอธิษฐานเบิกทรัพย์ให้กับพวกคุณถ้าจอยเป็นคนที่เกิดมามีหน้าที่ในการอธิษฐานขอพรให้ตัวเองไม่ได้แต่ขอให้คนอื่นได้สิ่งที่จอยฟังมาตลอดปีสองปีที่ผ่านมา แล้วตามจอยไปที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองมันมีเรื่องเดียวเขาต้องการให้จอยไปเบิกทรัพย์ให้พวกคนที่แบบมากู้ชาติกู้แผ่นดิน คิดแค่นั้นแหละพวกคุณต้องเป็นคนเหล่านั้น